สวัสดีค่ะ อดีตเคยรักมาก ย้อนเส้นทางรักเบเบ้กับสามีหนุ่มก่อนปิดฉาก 7 ปี หลังจากก่อนหน้านี้มีเพจดังออกมาใบ้อดีตดาราสายเฮลตี้เลิกสามีทำเอาชาวเน็ตจับตาดูความสัมพันธ์นักแสดงสาวเบเบ้ธัญชนกกับสามีบูมสุธีว่าคู่นี้เลิกลากันแล้วหรือไม่ ล่าสุดเบเบ้ธัญชนกได้ออกมายอมรับในงานอีเวนต์แล้วว่าได้เลิกลากับสามีตอนนี้สถานะโสดพร้อมเผยถึงสาเหตุที่เลิกราว่าเกิดจากเรื่องความรู้สึกที่สะสมกันมาถึงแม้จะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันเป็นปีก็พยายามปรับกันแล้วแต่ก็สุดจะยื้อ โดยทั้งเบเบ้และสามีแม้จะเลิกลากันแล้วแต่ก็ไม่ได้เกลียดกันทุกวันนี้ยังคุยยังทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและยังมีธุรกิจด้วยกันเรียกว่าจบกันด้วยดีวันนี้เราจะพาไปย้อนดูเส้นทางรักของเบเบ้ธัญชนกและสามีหนุ่มบูมสุธีซึ่งทั้งคู่เริ่มจากการรู้จักกันเพราะรุ่นน้องของหนุ่มบูมเป็นเพื่อนกับเบเบ้แนะนำให้ตอนแรกไม่กล้าจีบเพราะว่าฝ่ายหญิงเป็นดาราแต่ก็มีการแลกคอนแทคกันเอาไว้สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กันเริ่มต้นหลังจากที่หนุ่มบูมสึกออกมาทั้งสองเริ่มได้พูดคุยนัดเจอกันมากขึ้นและด้วยความเป็นตัวของตัวเองสบายๆเหมือนกันทำให้เบเบ้และบูมได้ใจกันไปเต็มๆกระทั่งเมื่อ 19 มีนาคม 59 เบเบ้ธัญชนกและบูมสุธีจูงมือสู่ประตูวิวาห์อย่างหวานชื่นหลังจากทั้งคู่บ่มรักกันมาร่วม 2 ปีโดยพิธีจัดขึ้นณโรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพนอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้ให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่าเริ่มต้นดูแลกันแบบไหนก็จะรักและดูแลกันให้เหมือนวันแรกด้วยความเข้าใจและไม่นานมานี้ช่วงเดือนมีนาคม 67 เบเบ้ธัญชนกถูกโยงข่าวดาราสาวสวยเฮลตี้เลิกสามีบูมสุธีในที่สุดข่าวลือก็ถูกพูดถึงได้เป็นความจริงหลังจากวานนี้ 17 มิถุนายน 67 เบเบ้ออกมายอมรับว่าได้เลิกกับสามีเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา 7 ปีโดยให้เหตุผลว่านิสัยส่วนตัวที่ไม่ตรงกันและถูกปรับมาเรื่อยๆแต่ไม่ได้รับการแก้ไขขอบคุณสยามนิวค่ะ